มายืนฟังนี่จ้ะ
ไป
เดี๋ยวงูออกมานี่
เปิด หนึ่ง สอง
เฮ้ยเปิด
สาม
โอ้
โอ้โห
ย เนาะ
โอ้
ว่าแล้วต้องเป็นแฟนแท้
ว่าแล้วต้องเป็นแฟนแท้
ไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เปิดภาพมาโดยแดดจังปังมื้อนี้ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุสุสุคนก็ยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ย โดยกะมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะปรีทั้งสบุญเอาเข่าอันนาไปในตลาดไปพี่น้องเอ้ยไปซื้อเครื่องมาเพิ่มเติมอีกเนาะ มีทั้งยาอ้ายเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยไปพี่น้องเอ้ยให้ทางสบุญซื้อเครื่องมาให้ทางไอ้น้องมวยอีกเนาะตัวนี้ขาดบ่ได้เลยไปพี่น้องเอ้ยระวังมาอยู่มาอย่างแล้วเนาะถ้าน้องบ่มีตัวนี้หันว้าโธ่จักสิเป็นจังไดหายใจบ่ได้เลยแหละเนาะขาดบ่ได้เลยหรือว่าต้องขอบคุญขอบคุณทางยาอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อที่ได้ฝากเงินมาให้ทางสบุญซื้อทันเวลาพอดีโดยอ่ะตอนนี้ทางบ่อทางมีก็กำลังมาให้ถอยรถเข้าไปอีกเพื่อพี่น้องเลยวันนี้เนาะเป็นเที่ยวที่สองโอ้อาโถโอ้ถอยหน้าถอยหลังอีกแล้วหมุนมาแหละอันนี้หน้าเฮือนน้องมวยมานี่ <laughs> เที่ยวที่สองมามามาอีกมาอีก <coughs> โอ้มารอบที่สองเนาะก่อนสิว่าตรงนี้ถอยมานี่สิไปทางน้องมวยก่อนทางประตูก็หิ้วข้าวหิวน้ำเดี๋ยวไปจักเนาะประตูก็มาสิทางสบุญถ้าออกอีกเที่ยวนี่จะเอาน้องมวยไปน้ำกับตุ๊กตาไปพี่น้องเอ้ยเที่ยวนี่เมื่อกี้นี่ออกไปรอบที่สองนี่ไปซื้อของโบราณปันไดก็ได้ไปสองคนเตยแค่หน้าหย่อแท้เตยหิ้วข้าวบ่จักนี่ฮะไว้ละบ่อยากปันไดสบายดี เอ้านี่คือข่าวอะนมวยไผเอาปูนแปะนะ
เด็กน้อย
หืม
เด็กน้อย
ใครอยากลองสีเฮือนน้องมวยได้นะ <laughs> เห็นยามันเก่า
ปัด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 
ปัดปัดปัดเลย โอ้ เอ้า มันยังจะเหี่ยวแท้นะ หึ
อ๋
อ เหี่ยวแล้วนี่ เออ ว่าได้ไปหาไม้มวยเอ้ย บ่ได้ดอกอันนี้ ต้องเอายอดชื้นๆ พี่ว่ามาไว้โฮมก่อน ยอดอ้อยมาแต่ไสนะ
มาแต่บ้าน
มาแต่บ้านประตูพู้
โดย เพิ่นเอามา
โอ้ สิได้พากันไปหาไม้แล้วนี่ แสดงว่าเตรียมซักเสื้อผ้าสิไว้ขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นได้เนาะ <laughs> เสื้อกะตกแล้วเสื้อ โอ้ย หาบ่ได้ดอกอันนี้ ถ้าได้ออกไปตลาดนำเอื้อยหั่นบอกเด้อ ถ้าว่ามีอยู่ในตลาดอะเอามา ยอดอ้อย ต้องแช่น้ำไว้ในโฮม ยอดอ้อย ยอดกล้วย ยอดกล้วยได้บ่มีบ่ บ่มี
บ่มี
อยู่แถวนั้นคือว่ามีอยู่แถวเฮือนตุ๊กตาค่ะ เห็นบ่
ยอดกล้วย มันบ่มีอะไรไอ้บุญเดี๋ยวนี้
บ่มี
โดย บ่มียอดเลย แก่เป็นใบเบิด
แก่เป็นใบ แมงบ่มาอยู่ ไปหาคนเบิดบ้านน่ะบ่จักเนาะ <laughs> โอ้ย เราคืดๆ โลด เออ ใส่ได้เกิบนะ ไปเนาะ ได้เอาออกไปเที่ยวที่สอง จักได้หยังมาให้น้องหมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไป สิให้ทั้งหมดทั้งมีถอยก้นเข้ามา ป๊าดโธ่ เอาอยู่บ่หมวย หึ นี่มายืนอยู่ฮ่มพี้ <coughs> ขาดบ่ได้เด้อตัวนี้ ผมจะมาอยู่เฮือนต้องมี ผมจะบ่มีนี่ เจ้านี่น็อกเลยเจ้านะ
อ๋อ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว
อีหยัง อีหยัง
ฮู้แล้ว แฟน
ฮะ
แฟน
แฟน เอ้า
พัดลมนั่นเด้
เออ แม่นบ่ เออ แม่นบ่ พัดลม เอ้ย คือว่าเอิ้นว่าแฟน
ฮะ เอ้า เฮาเหงาเด้ แล้วมันกะ เฮาเปิดแล้วมันกะเป่า แล้วเฮากะเย็น เฮากะแบบว่าหายเลย หายเหงา
เขาเลยก็เอิ้นว่าไอ้แฟน
โดย
โอ้ คิดว่า บอกว่าแฟน คิดว่าเอื้อยบุญหาแฟนมาให้นะ บ่ได้เหรอเนาะ
โอ้ย
เออ เอาอยู่บ่ เอา แต่ว่ามีตัวเดียวได้ เจ้าสิเสียสละให้ไผ เจ็ดเนาะ
หนักเด้ แม่ก็ฮ้อน เฮาก็ฮ้อน
นอนนำกัน
นอนนำกัน
นอนนำกันบาดนี้
ลาวบ่นอนเฮาดอก
เนาะ
ลาวสินอนห้องลาวพู้นแล้ว
ปล่อยให้ลาวปวดปงเยี่ยมซะ
ลาวปวดปงเยี่ยม
ไปซั่นบาดนี้ มาน้องเตย มาอีกละ อ้ายแสดงว่าอ้ายโดดคลิปบ่จักเนาะ คือว่าบ่ถอยเข้ามาเลย แล้วย่านที่น้องหมวยโกนบ่จัก มา มา เปิดทางใดก็เบิ่ง อ่ะ สิ ไปบาทนี่ ต้องมวยว่าแฟนเพิ่นว่ะ
ฮะ
ที่ขาดบ่ได้ ไอ้บุญเอาแฟนมาเพิ่นว่ะ
แฟนมา เนี่ยคือว่าแฟนมา
พัดลมนะเด้
เออ
แม่นว่าว่ะเนาะ <coughs> ฮะ เฮ้ย
นึกว่าพัดลมก็ยังสายหน้านี้นะ
พี่มายืนฟังนี่เจ้า
ไป
เดี๋ยวงูจะออกมานี่
เปิด หนึ่ง สอง
เฮ้ยเปิด
สาม
โอ้
โอ้โห
ย มา เนาะ
โอ้
ว้าวโธ่คุณ
ว่าแล้วต้องเป็นแฟนจะแท้
ว่าแล้ว ว่าแล้วแต่เป็นแฟนแท้
เจ้าทางไหนบัดนี่ ก็ต้องเข้าไปเอาฟังนั่นเอาตัวนั่นออก
ๆจมมา ได้อยู่จมขึ้นมาเลยเพราะว่าฟังนั้นมันติดหัวพอได้
ได้ปะอ่ะเจ้าต้องโจมด้วยมัน โอ้เพราะว่าไอ้ ฟังดูค่ะ
มา
เดี๋ยวได้
จมมา
หนู
<coughs>
หนักตึบ
โอ้ จะว่าตัวหนึ่งเท่าไรนี่
โอ้จ้าแพง
อ่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
นะ
โอ้
นี่
ไปเอาอีก งามอีดี อยากได้ <laughs> เอาเจ้าปนี้พรมมาใส่อยู่เฮือนนะ ฮะ
โมมี
บ่มี มีอีกว่าข้างในมีอย่างก็
มีกับมีมันตายแล้ว
มีแต่มันตายแล้ว โอ้ กงโฟมนี่เขายังสิไปซื้อเครื่องเนาะ
ของผมนี่บ่พาออกเลยจ้ะ
เอา ไว้ก่อนก็ได้
เพราะว่าเขาจะไปซื้ออันนั่นเลย
ลองดูค่ะมีอย่างอีกบ่
นี่
บ่มีแล้วเนาะหมดแล้ว
คือเบิดแล้ว
มีที่ว่าน้องมวยขาดบ่ได้ เลือกรถบัดนี้แม่กับลูก ไปถือมาถือได้บ่ เราไปเปิดทดลองดู
ผมเอาไป
ที่ขาดบ่ได้ ทางอายเพิ่นนาย่านแบบขึ้นบ้านใหม่แต่แขกคนมาฮ้อนเนาะเปิด จะให้ซื้อมาทันเวลาออกไปซื้อรอบที่สอง <laughs> ได้นักบ่ ฮะ นักบ่
มาตุ
อ๋อ มาลองเปิดลองดูหัน
แทนแทนแทน
น้องมวยสิปักสีนั่นมาจากบ่สีนั่นเป็นสีฟ้าหลายกว่า แม่ว่าตุ๊กตา <coughs> โถ เราเปิดดูจากตัวหนึ่ง
ตัวนี้ มันมาเป็นชมพูละ
แม่นบ่
อ้าว สีชมพู
อันนั้นลองแก้แทนตัวทั้งกันก็ได้ ใส่สายพัดลมเนาะสายไฟ โอ้ต้องมีปลั๊กเสียบไปเนาะ ต่อ แต่อยู่ในห้องนี่พอดี เสียบ่เคยเปิดพัดลมสานี่ โอ้ย ไอ้เบอร์ย่านะคือคอยแฮะ
เย็นน่ะ
เออ
โอ้ เย็น
เย็นนะ ฮับเลย
เย็นเย็นเย็น
อ้าวพัดลมก็เย็นหน่อยเนาะ
เด้นี่เวลาเฮาเหงาเฮาก็เปิดแล้วนี่
ปิดเอานี่เขาดูนะเพราะว่ามันในเอื้อยเอานอนน้องกินมันเด้งออก <coughs> ปิดในชุกเขาดูค่ะชุกเขามันล็อกดู เอาเขาล็อกมันดู ได้ปะ
บ่ได้เด้อ
มันคือกันปะ มันมีล็อกมันเด้เออมันเด้งออกกินนี่ <laughs> พอนอนเด้ <laughs> ตื่นตื่นตื่นเลย ลองดูสีฟ้าค่ะ ปลดตัวนี้ออกก่อนตัว แล้วก็สวมไว้คือเก่าเด้อยันแม่ตัวว่า บ่แม่นของใหม่
ผู้ใดผู้นี้ก็งามสี บ่แม่นของใหม่อะไร สี
แต่ก็คิดว่าเจ้าสิมักสีตัวนั้น
ตัวนี้
มันสิ มีสีขาวในห้างเพิ่นน่ะมีสีขาวแล้วก็ สีนี้กับสีนี้เออเลยเลือกเอามันมีสามสี
อะไรตัวนี้นะ200,000
ตัว200,000 พอ200,000เอาหาหน่วยผู้ ให้กันวะ แดมเลยบาดนี้ผู้ละโตคนละห้อง มาแล้วพัดลมเย็นเลยที่นอนแต่อยู่ในห้องบ่ไหวได้มาแต่เทื่อเอิดออกจากห้องบ่ไหวได้มวยเอ้ย <laughs> เอาตุ๊กตา ตุ๊กตาได้ในเฮือนใส่แบบใดนะ
ลองคือกัน
ยี่ห้อนี้วะ ยี่ห้อเดียวกันปะ ยี่ห้อนี่แต่คนเอิ้นยี่ห้ออหย่างพ่อพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าดีเนาะ <coughs> เป็นของไทย อ่ะ เอาเข้าไปไว้ห้องก้นบัดนี้แล้วก็บอกแม่เปิดให้เราเบิ่งเรามา แทนแทนแทน ตุ๊กตามักสีหยังครับสมมุติว่าจะสีนั้นเออมวยเด้
สีฟ้าเพื่อนกันยัง อันนั้นแหละ
เพื่อนสีฟ้าไอ้ดิ พอเลยครั้งแรกเอ้ยว่าจะเอาสีขาวแต่สีขาวยังมันเปื้อนใบเอ้ยก็เลยเอาสีชมพูกับสีนี้ ฮะ ฝนตกบ่ แม่นบ่ สังกะสีลั่นบ่
โดย มันถืกแดดแล้วมันอันนั้น
โอ้ ฮะ ถ้าว่ายังมีเงินแต่ถ้าเอ้ยบ่ลืมเดี๋ยวสิซื้อปลั๊กเสียบมาไว้ เพื่อแขกคนมาเดี๋ยวเฮาต่อไปเปิดให้เพิ่นข้างนอกข้างหยังก่อนเนาะ โอเค โธ่ บัดนี้สิบ่เต็มห้องแล้วบ่เนาะ เพิ่นสิขึ้นบ้านนี่ โธ่ เอาหน้าออกมาเนาะ
ไก่เดียวให้งาม
หืม
ไก่เดียวให้งาม
หยังเกาะ
ไก่เดียวให้งาม
ไก่เดียว โอ้ ไก่เดียวยังงาม คือว่าไก่เดียว เกี่ยว เอ้า ใช่ไก่เดียว <laughs> โอ้ สาวผู้ไทยน้อยบ่เจ้านะ เออ ไก่เดียว ไก่เดียวยังงามเพิ่นว่า อ่ะ เนาะ เที่ยวที่สองมีคู่ใจ อยู่กับน้องหมวย เอานี่นะ นี่คู่ใจน้องหมวยงงเลย <laughs> ตัวเองว่า เที่ยวที่สามสิเป็นหยัง มื้อบัดนี้ มีเที่ยวที่สาม เที่ยวที่สี่
เที่ยวที่สาม
เอาไป
กะ
สิมีหยังบัดนี้ คิดว่าเฮือนพระเจ้านี่ขึ้นเฮือนนี่ เคยเห็นไปขึ้นบ้านขึ้นช่องนี่ ยังที่ว่ายังขาด
ของกิน
ของกิน ของกินนี่ได้สองอย่างเนาะ
โดย
แล้วก็อีหยังบัดนี้ น้องหมวยคิดว่าที่ว่าเอื้อยบุญซื้อมาบ่ครบ แต่เจ้ายังอยากได้ มีเป็นหยัง ถ้าเอื้อยซื้อได้ก็เอื้อยซื้อ ถ้าซื้อบ่ได้เอื้อยก็บ่บ่แล้วแหละ ฮะ หมู สิ้นหมู ก็หมวยน้องเตยจับมาแต่บ้านนะโพ เพิ่นเป็นโตขึ้นรถผู้โดยสารรถ
เอาย่านซ้ำ มันอุ่นๆๆ แฮง
เออย่านซ้ำ อ่ะ ตอนนี้ก็คือได้เครื่องของเนาะ ไป มานั่งนำประตูก่อน เดี๋ยวแวะประตูนอนไอ้แลงเนาะ แลงนี่ก็สิได้นอนใช้ก่อนนี่นอน คือว่าประตูนี่นอนได้บ่ สมมุติว่าบ่แม่นเจ้าของเฮือน ไปขอนอนเฮือนสามีได้ก่อนเนาะ เพราะเฮือนยังบ่ขึ้นเนาะ
ยังบ่ขึ้นบ่แล้ว ได้อยู่ นั่งหัวได้อยู่
นั่งดินนั่งหัวเฮาตอนเว้นเวียงนี่เนาะ
เจ้าอยากนอน
ประตูก็ขึ้นแล้ว เจ้าก็นอนลองมึงก่อนจักคืนจักเมือ
จังว่าพังมึงแผนการเขานี่แล้ว
โอ้
คันบ่งั้นก็โซอยู่บ้านเมีย อยู่บ้านนากระลองคนเฮ็ด
ไผโซ
นี่ซุมลูกชายข้อยบ่ยัน
โอ้ ถืกของ บ่เป็นตาย้านแท้เนาะ
เขายิงดูไก่ใช่ ออกแล้วเข้าอีก ออกแล้วเข้าอีก
ยิงหยังก็
ยิงดูไก่
ยิงลูกไก่
ดูไก่ดูไก่
กระดูกไก่
กระดูกไก่น้อยๆนั่นแหละ
บัดนี้เพิ่นไปเฮ็ดอันใดจังว่าอันว่าเอาออกได้แบบหมอบ่หมอเอาออกบ่
เพิ่นเพิกเบิ่ง เพิ่นเป่าเบิ่งเพิกเบิ่งมันเขายิงดูไก่ใส่
ยิงกระดูกไก่ใส่ ลองของ
ลองของเขา
คือบ่ลองเอาเงินยิงเข้าโตเด้เนาะ
จัก ลองคนสร้างคนสิตายบ่กูคนเนี่ย
แม่นนะ บัดเอาแน่เจ็บแน่ปวดเข้าให้กันเนาะ
เจ็บหน้าอกเลยเจ็บนี่ยิงตะกอนกับเสียบหัวอกเลยของดูไก่
โอ้
เพิ่นเพิกเพิ่นออกแล้วบอกตั้งเขาอีกบาท กับบาดนี้บอกว่าพุ่นแล้วบาดบอกสิ่งชีวิตแล้วบาดกับรอบสอง
โอ้ โอ้แต่ย่านแท้เนาะ
โอ้เขาลิงของลายได้ให้บ้าน
บ้านหยังตุเขาสิบ่ไป
นากระลอง
นากระลองทางใดบ้านนากระลอง
ทางลุ่มพลานลงมาแล้ว
โอ้ทางพระลานพูอาทิตย์หลังเขาก็ไปอยู่ แต่ว่าบ่ได้เข้ารอกบ้านนะบ้านเนี่ยก็สิบ่เข้าได้ย่านนะเขาก็เนาะบ้านนากระลอง เขาเคยไปบ้านเอียงก็ บ้านน้องพา แล้วก็บ้านสะแล
มันเพนนี่จะเข้าไปว่าบ้านโพนมันเพนเข้าไปบ้านโพน
ไปฮอดแต่บ้านดงบัง แล้วก็เลยดงบังไปอีก ทางนั้นหันเนาะ
คนเขาเอานางเขาท้องเอาผมเขาท้องเขาพี่เขาเอาแก้ว กับไฟนี่แหละ
เพิ่นเอาเข้าท้องนะ
เขาใส่เขาท้อง
โอ้
ตายเลย
เขาอยากเงินเฮียเขาสิเอาให้เพิ่นเอาเงินเข้าท้องเฮาไว้เป็นหยังเนาะ <laughs> จังบ่ได้ชื่อ
หาเฮ็ดคนหาขาหมูมะนาวได้นะขาหมูมะนาวมันได้ขาได้คน
เป็นแต่ญาติไปพี่น้องเอ้ย
คันสั่งเดียวให้เดียวสั่งมันแบบนั้นเหตุกันลองเดียวคันเจ้าดีก็ดีบ่ดีก็ตาย
โอ้เนาะ อ่ะซาบาดนี้เอาตัวที่ว่ามันบ่ดีไปซะเนาะ เอาตัวดีๆมาก่อนบาดนี้ วันนี้ซื้อพัดลมมาอีกเที่ยวที่สองเพราะว่ามาเมื่อกี้นี่บ่ได้ซื้อวันแวะตลาดหันเนาะไปซื้อพัดลมมาให้น้องมวยได้คิดสิบอกราคาประตูว่าเท่าไหร่ก็200,000
เดี๋ยวว่าให้
ไป เตยเลย จักแสนตัวหนึ่งตัวใด
500,000
เจ้า500,000ตุ๊กตา
หนึ่งบ่ อาจจะเจ็ด
700,000น้องมวย
หนึ่งหนึ่ง 700,000แพงเลยขนาดหน่วยน้อยก็ยังสาม
อ่ะเดี๋ยวไอ้สิเสดยให้เบิ่ง
ระดับสี่ปลาย
สี่หยัง4,000หรือ400,000
400,000
400,000ปลาย
เลย
น้องมวย400,000ปลายตุ๊กตา700,000ประตู200,000น้องเตยเท่าไหร่ก็
500,000
500,000อ่ะบาทนี้ไผสิถึกถ้าไผถึกสบู่ให้รถ50,000เอาอีนี้ถ้าบ่ถึกชุมเจ้าไม่ห้าผู้ละซาว ตกลงบ่เตย
ตกก็บ่อยากตกปานใดแล้ววะ
ชัก
ฮะ อุ้ย อีหยังก็บ่รู้
อุ้ยยังกี่
บ่มีจักกีบในกระตุนกระโตในนี่
บ่ตกลงปานใด โอ้ บัดสบุญว่าสิให้ 50 ก็คือตกลงซะ บัดที่เพิ่นสิให้สบุญบัดบ่ตกลงปานใดแล้ววะ บ่มีเงินจักกี่บาทกี่บ่แล้ว อ่ะ ถ้าสิมาซื้อเลยพัดลมตัวนี้ ให้ไปถามอยู่ห้านขายทั่วไปก็ถามรถยี่ห้อตัวนี้เนาะ 1,500 บาท
โอ้ ตัวหนึ่ง
แม่น แต่เพิ่นลดให้เอื้อย 1,400 บาท โตละ
4 5 6 แสนบ่อยู่ 5 แสนบ่อยู่
1,000 ก็ 700,000 แล้วตอนนี้ มาตกอยู่เกือบล้านแล้ว
700,000 ปลายแล้ว
เพราะว่าตกอยู่ 800,000 ปลายตู้เอ้ย 800,000 900,000 พุ้นแหละ
มาเลยค่ะ
ตัวหนึ่ง คือไปถามรถในตลาดนี่ ยี่ห้อตัวนี้
ถามยากเลย
พอของไทยอีก ของไทย แล้วก็พัดลมเพิ่นจะเพิ่นเอิ้นยี่ห้อหยังชื่อ <laughs> เนาะ
เป็น 1,000 บาทซื้อบ่พอ
บ่พอ
ลงซื่อ
ขนาดพัดลมมีหลาย เอ้ยยังเว้าอยู่ ไผทายถืกนี่ เอ้ยนั่นด้วยว่าอยู่ ในห้างเพิ่นขายนี่เพิ่นเอิ้นโต 1,500 แล้วบัดนี้ขาประจำห้านอัตราแลกเปลี่ยนห้านแม่มิกเนาะ ที่ห้านเป็นแม่ฮักของเฮา ที่ว่าเฮาไปเอาเงินดอนเพิ่นฝากมา หรือว่าฝากโอนเงินไทยออก สิซื้ออยู่ในห้านเพิ่นหั่น เพิ่นเอิ้นอยู่ในห้านนี่คือ ขายทั่วไปนี่คือ 1,500 บาท แต่ว่าเพิ่นลดให้เฮาพิเศษเพิ่นนะ ยังเหลืออยู่ 1,400 บาท ตัวละหนึ่ง <laughs> สรุปแล้วบ่มีไผทายถืก มาโลดบาดนี้ ผู้ละ 20,000 บาทนี่
พันเดียวพอ
ตู้ 200,000 เนาะ 200,000 เนาะ ซื้อห้า ซื้อมันห้าโต ตู้เอ๋ยอยู่ <laughs> มาย้ายแล้วตามมุมตามจุดเลย ขนาดโตน้อยๆ หนึ่งนี่ โตต่ำๆ นี่ ก็ยัง 350,000 400,000 โดดของเวียดได้ค่ะ เนาะตุ๊กตาเนาะ บัดนี้เอื้อยสิให้น้องหมวย ขอขอบคุญขอบคุณทั้งอ้ายคำตันเด้อ หรือว่าพี่คำตัน อยู่ฝั่งไทย เพิ่นเห็นว่าเพิ่นว่าน้องหมวยสิขึ้นบ้านแล้ว แต่น้องหมวยต้องมาอยู่เฮือน แต่สิบ่มีพัดลมใช้ พอเพิ่นถามว่ามีงบซื้อพัดลมนะบ่ เพราะว่ายังบ่มี เพิ่นก็เลยฝากมาเมื่อคืนนี่เลย ฝากมาซื้อพัดลมให้น้องหมวยกับแม่ผู้ละโตเลยเพิ่นน่ะเนาะ แม่บ่อยู่กะสิให้น้องหมวยเนี่ย ขอขอบบุญขอบคุณแทนทั้งแม่กับเจ้าเด้อ
โดย
ทางอ้ายคำตันอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็เคยซอยอีหละอยู่ที่ผ่านมาเนาะ โดย อ่ะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
โดย น้องหมวยก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งแทนแม่เด้อ โดยกะขอบบุญขอบคุณทั้งพี่คำตันหลายๆ เด้อ ที่ซื้อพัดลมมาให้น้องหมวยกับแม่ โดย น้องหมวยก็ขอพี่อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ สุขกายสบายใจ หน้าชื่นตาบานปานดอกไม้ ให้ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิต หรือว่าในทางด้านครอบครัว โดยขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาเด้อ โดย สาให้ดีคือให้ดีมีแฮงอยู่หมั้นขวัญยืน กะขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยบุญคือกันเด้อ โดย ขอเอื้อยดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อเอื้อยเด้อ ความเจ็บให้มี โดย
มาเนาะ ดีมุกดีใจนำ ได้พัดลมแล้ว เฮาก็ครั้งแรกเฮาก็ยังคิดอยู่ โอ้ น้องหมวยไปนอนบ่มีพัดลมสิเป็นจั่งใดเด้ ฮ้อนซ้ำเนาะ เฮ้อ น้องเตยว่า น้องเตยก็มีอยู่ในเฮือนแต่อีหล่ะ แต่ว่าเปิดบ่ได้ติ
ตาย
โอ้ <laughs> อันนั้นแล้วเปิดบ่ได้ <laughs> จ้า โอเค พักผ่อนซะหน่อยเนาะ นี่ก็เวลาไปพี่น้องเอ้ย สิได้พาน้องหมวยกับตุ๊กตาไปเลาะตลาดก่อนบาดนี้ สิได้อีหยังมา ชุมเฮากะรอถามมาเบิ่ง หาชมนำกันอีกทีหนึ่ง สิได้หยังมาให้พี่ให้น้องกินเนาะ สิไปหาหน่อหมอกหน่อไม้เพิ่นได้มาแกงเนาะตุ๊กตาเนาะ <laughs> ไป โอเค ใส่ละ จบคลิปก่อน สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเด้อประตูเด้อ โดย
สบายดี
เจ้านี่เว้าได้หน่อย เฮ็ดให้หมู่หัวแล้วเจ้าไอ้เนาะ อยู่พี้เลยเป็นหยังเฮ้ย
หึ กัดพ่อเฒ่าว่าป้า
ฮะ
คิดฮอดแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
คิดฮอดพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โดย
เออ อ่ะเนาะ ไปซั่นเว้ยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กะได้ซื้อพัดลมมาให้ทางน้องหมวยเพิ่นสองโต ทางเพิ่นทายกัน คนหนึ่ง 700,000 คนหนึ่ง 400,000 ปลาย น้องเตย 500,000 พ่อตู้ 200,000 เท่านั้นเนาะ ทายบ่ถืกจักคน สรุปแล้วพัดลมในห่อตัวนี้หั่นเนาะ เพิ่นเอิ้นอยู่ในห้างนี่โต 1,500 พู้น โดย 1,500 บาท แต่ว่าเพิ่นลดให้ 1,400 บาท ทางห้างเพิ่นลดให้เฮาเป็นพิเศษ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกะก่อนอื่นทางสาวบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณทางยายอ้ายคำตัน หรือว่าพี่คำตันหลายๆ เด้อ ที่อยู่ฝั่งไทยเนาะ ที่ได้ชดช่วยซื้อพัดลมมาให้ทางน้องหมวย ก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงเด้อเนาะ โดย สำหรับคลิปนี้ขอร่ำลาไปก่อน พ้อกันอีกคลิปหน้า ขอขอบบุญขอบคุณเบิดสู่สู่คน ไปแล้วเด้อเนาะ สบายดี